ทาทามันได้หรือว่า
ทาทาลิปได้บ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเด้อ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  รถบ่
เมารถแท้
อืม <coughs> นั่งนอกนั่งใน ตอนนี้บริกา มาฮอดบ้านแม่เฒ่ามี แม่เฒ่ามีอยู่บ่ ไปใช่แล้ว ฮะ ไปหุ่นบ่ โอ้ จะได้เอา อ่าปลาดุก ให้แม่เฒ่ามี เอาว่า ใช่แม่เฒ่ามี ไปใช่แล้ว ใช่แม่เฒ่ามีอ่ะเอาอันนี้ไปให้แม่เฒ่ามีอยู่ใช่
อ๋อนี่
ฮะไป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 หาเราฉัน โอเคเอามาแบ่งกัน
เราไปอยู่
<coughs> อยู่บ่อยู่ไหนเห็นบ่ เมื่อกี้นี้อยู่หันไหนแม่นบ่แม่เฒ่ามีอยู่เฮือนหลังนี้บ่นก
อยู่อยู่นี่ มาเลย ไม่ต้องมี มาไม่เอา ยามีแน่อยู่นี่
อยู่ไหนนี้
อยู่นี่
โอเค
อยู่นี่
สบายดี สบายดี อ่าบ่ช่วงนี้เนาะแม่นบ่ แม่นบ่ บ่เอ็ก แม่นบ่
แมน
สบายดี แม่เฮามีโดยนี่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 อ่ามาหามาฮอนมาถึงแม่เฮามีแล้วนี่นี่อ่าซื้อปลาดุกกับนี่มีมีเข้ม
จะได้
นี่มีเข้มมีได้
ไม่แค่มันนี่
แม่นแม่น มาให้ยิบยิบเครื่อง
เที่ยว
อ่าเห็นไหมครับมีอัน ยิบเครื่องสุดแล้วนี่เอาเอาเสือกฟาง
จะฟังเลย
เสือกฟางยิบแล้วเอาเอาได้นี่ยิบมาดีนะ
เออ
เนาะ โดย แน่ตอนนี้ก็ได้มอบปลาดุกกับ อ่าได้เข้มให้แม่เฒ่ามี
เอาเอาซีเนมมาหมด
อ่า
มันบ่มีอากิน
แน่ บ่มีข้าวกิน
เนี่ย
โอ้ ข้าวกินหัน พอดีทางยากแด้เนาะก็เลยบ่ได้เอามามื้อนี้ อ่าสุด ผ่านมามันได้เอามา อ่าสุดนี้เนี่ยยานฝนตกห่ำแด้ บ่ได้เอามา อันนี้มาได้ไสนี่นะเบาเอ็กเนี่ยมาได้ไส
นามอนามอ
มาแต่มะนะหมอ
เออมาซื้อยาวะเนี่ย
เอามาซื้อยา
อ่า
ยาสมุนไพร ดี เนาะดีดีพยาธิปัวพยาธิปัว เจ็บเป็น อ่าบ่ช่วงนี้บ่ได้ไปฟักยาบ่บ่ได้ไปชอกยาบ่
ฟ้าสองมือก่อน
ฮะ
สองมือเอง
เสาเมื่อย
นี่
เสาเมื่อย
มันนึงแบบ
เมื่อยเมื่อยฟักยา อ่าเจ้า เฮ็ดหยังแม่เฒ่ามี
ทาทาเลย
ทายาทา ทาแป้ง
ทาแป้งอันนี้
ทาแป้งโอ้นี่นี่นี่แม่เฒ่ามีทาแป้ง น่ะ แม่เฒ่าแผดไปยังมานี่
เขา ก็เอาแต่มัน
อ่าแม่เฒ่าแผดไป อ่าไปนำเบาบุญนำเนาะ
น้ำ
อืมไปสืบ ปลาแดกเป่งนัวไปใส่
น้ำ
มีไข่เด้ อ่าเจ้า
ย่างบ่แต่ก็จอดรถทำไฟ
สสอนรถไป
อืม
อืม
นี่นะครับ
<coughs> แต่งงามๆเดี๋ยวมี
ถ้าถ้ากันเลยหรือเปล่า
ทาทาลิปได้บ่
อืม ไป
จับใจ
ใจแล้ว
จับใจ เอ้ย นอนบ่ มาเบิ่งแม่เฒ่ามี อ่าแต่งหน้านะพี่น้อง
ครับแม่
เป็นงามๆ นี่งามแล้วเน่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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
มา
จะห้ามา
อืม
มาแต่ป่าบ่
กำลัง อืมมาติดตามมา
อืม มาอยู่บ้านแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
แม่เฮามิดเนาะ ก็บ่เห็นจักเทื่อเนาะมาถ่ายคลิป สองสาม เทื่อบ่เห็นแม่เฒ่ามีจ้าเออแม่เฒ่ามิดจักเทื่อ
อืม
มาเห็นครั้งแรกผู้งาม
อืม
<laughs> พี่น้องกำลังกินขนมเอามาแต่เวียง
อืมเอามาเก็บเรียงมา
แม่นบ่ ไปเฮ็ดเวียง
อืม
ม่วนบ่
ง่วงแค่โอ
ม่วน
อืม
เอานั่งรบกันนั่งรบกันนั่งนี่ ทามิดนั่งเทิงเออ ม่วนได้ได้เต้นบ่ได้ฟ้อนบ่
อืมจิพรอืมจิเต้นป้อนเนี่ย
<coughs> ได้ฟ้อนบ่ <coughs> ได้ฟ้อน
อืม
โอ้ยอยากไปติบ่
อืมต่อไป
บ่ไป
อืม
เมารถบ่
เมารถแท้
อืม <coughs> นั่งนอกนั่งใน นั่งนั่งข้างนอกบ่
อืมนั่งทางนอกแน่
ข้างในบ่ได้เมา
เมา
แม่เฒ่ามิดเมาเมารถพี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้านี่บ่เห็นจักเทื่อ
บ่เห็นจักเทื่อ
อืม
เฮามาสามเทื่อแล้ว
มาซ้ำเทื่อแล้ว
สามเทื่อแล้ว
นี่นะก็มาตามที่นี่นะ
มาหาเบาบุญนำ
อืมมาบุญนำ
เอ้ย มาหาเบาบุญนำมาสามเทื่อแล้ว
มาซ้ำเทื่อแหละ
เทื่อที่สาม
อืมจะซ้ำ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่ามิดอ่าหาจะออกจากป่ามา บ่ได้ฮอดเดือนเทื่อเนาะ
อืมบ่ได้ฮอดเดือนเทื่อ
บ่ได้ฮอดเดือนเทื่อ อยู่พุ่น กินอยู่จังใดกินมัน
อืมกินมัน
กินมัน
อืมกินมันกับปูกับปลานั่น
ปูกับปลามีปูมีปลาลายบ่
ลาแถว
มีลาย
อืม
เออยังยังมีผู้อยู่พุ่นบ่
ยังยัง อีนกใหญ่
อีนกก็อยู่พุ่น
อืออีนกก็อยู่พุ่นก็อีนกก็เฮ็ดชาติ
เฮ็ดชาติอยู่พุ่น
อืมยาชาติเฮ็ดพุ่น
เอ้า ยายเป็นนะมีก็เฮ็ดชาติเราบ่เงินเออ
เออ แล้วผู้ใดแด้
อ้าว เขาเฮ็ดชาติแล้วก็มามาเปลี่ยนเอามือ
เปลี่ยนเอามุม
กินอามู
อืม
เอ้า
กับ
<coughs>
มูหลายแต่แต่แต่
อีนก นกใหญ่ อีมุก
อีมุกก็อยู่พุ่น
อืมอีมุกอีมุกน้อยซ้ำนี่
เออเออเออ
หันเขาว่าอยากได้เมีย ว่าเอาเมียอยู่อีมุกอยู่หันดิ
โอ้ แล้วเอากันอยู่พุ่น
อืม เขาว่าเอาเอามาไปบอกเอามาแล้วมาเอาอยู่นี้ เขาบอกนะ
อืม แล้วมาแต่งดองอยู่พี่
อืมแต่งยอดเจ้าผี
มาเฮ็ดดองอยู่พี่เนาะ
อืมเขาว่าไปบอกมาแล้วมาฮึพ่อแม่เงินสามีกับแม่หนึ่งสามี ผัวเมียกับลูกสาวสามี
นี่อันนี้
เออแต่มาบ่อีมกที่มาบ่
บอกว่า
บ่มา
อืมอยู่พุ่นเฮ็ดชาติเขาสานเฮ็ดชาติ
มีคน พ่อแม่หัน
โอ้
ไปมานี่ นี่ก็เป็นลูก
อืม แน่ไม่เท่ามีแต่งงามแล้วดิ อ๋อโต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  งามแล้วที่ไปไปยังนี่น่ะ
เมื่อบ่ได้ไปยังนี่
บ่ได้ไปยัง
อือ
แต่งแต่งไว้บัดแขกบัดคนมาเนาะ
ไปยังไปจากนี่
อืมแต่งไว้แบบคนคนบัดมาเนี่ย
ปาดโถโต โอ้ดูดู แน่มีแต่ผู้งามๆแน่ แต่งไว้บ่บ่ไปฟักยาบ่ หืม บ่ได้ฟักบ่มื้อนี้นี่ หืม
บ่ค่อยบ่ได้ไปพวักมันเมาเหล้า
เมาเหล้า
อืมเมาเหล้า
เจ้าก็กินเหล้า
บ่แม่นเมารถ
เมารถ
อืม
<laughs> เมาเมารถมาแล้วบ่ได้ฟักเทื่อ
อืมบ่ได้ฟักมันเมารถ
เออเมารถอยู่
อืมเมารถอยู่หัน
เราเรา
อืม
เศร้าเราสีก็
อยู่ดีสบายแล้วนะแม่เฮาเมียนนอนไส
นอนพูน
ช่องนอนนี่
นอนนอนนอนเฮือนผู้ใด
นอนหุ่นลูกสาวอีติ๊กหัน
นอน นอนอันลูกสาว
เออ
ลูกสาวอีติ๊กหันพ่อก็นอนหัน
พ่อก็นอนพุ้น
อืม
อื
นอนนี่นอนนอนนี่กับลูก
ม
อีจอมกับอีช่อง กับอีช่องคน
อีช่องนอนนี้ อีจอมนอนไหน
เขานอนกันเนอนี่แหละ
อืมบ่เฟืองเด้นอนใช้
เจ๊ก็โซ่นี่
บ่เฟืองเด้นอนใช้ บ่เฟืองนอนใช้
บ่เปียกอะไรนี่
กับพวงในนอนหัน
แบบนี้
นอนนอนนี่บ่
อืม
ที่นี่บ่เปียกอะไรนี่
นอน
คือเสียตั้มนะ
อืมนอนนอนตามนี้ได้ แม่ทัพแผ่นนอนนี้เนาะ
นี่เขาครบแล้วอย่างที่ทางนี้ก็ครบแล้ว
โอ้
นี่ก็ครบ
อันมือมือเว้นละเมียนเครื่อง
อันนี้ก็เขาก็ครบในใจก็เลยเพิ่มหาเป็นเขาหันนะอู้ บอกว่ามัน เครื่องก็เลยคือ จับเชอกับนั่นเวกกับนั่น
เออ
อู้เมื่อยจับเชอแหละ
เมียนเป็นระเบียบเนาะ
ไม่แน่
ต้องในเมียนเป็นระเบียบรักษาความสะอาดเนาะ
อืม
แน่
อันนี้ยังบ่
อาบนะ
อันนี้ยังบ่สะอาดอาดเทื่อ นี่
นั่นบันไดนี่ก็โอ้เจอเชอหันเชอหันแล้วก็โลกเขาหันจับนิ้วเชอก็ โอ้ยบอลอนจับเชอมันทุกมันทางเนี่ย
บ่ร้อนเมียน
นี่
อืม
เครื่องกับ ชุดกับช่องเนี่ย
ผู้เฒ่าบ่ร้อนเมียนเนาะ
อืม
แล้วมีบ่ร้อนเมียนเครื่อง
เออเงียนเงียนเฮ้ยบอกเอา แค่
อืม
ค่อย
เป็นแหละเงียนเงียนนะ
น้อง น้องร้อนเงียนโอ้แม่
บ่ร้อนเมียน
อืม
อันนี้คือว่าเปียกหมดเช่น
อืม
แล้วก็นั่น
โอ้ฝนหัว
อืมพ่นหัวเนี่ย
อืมพี่น้องเอ้ย
อันนี้แก้มมันลง อันนี้โชว์คือนั้นมันลงไป
มันมันมันเพิบเนาะมันเพิบแล้วมันหัวเนาะ
อืมมันเพิกมันหัวเนี่ย
อันนี้มันเที่ยวไปที่นี่
อืม
ก็ตกมาเลยก็ว่านี่
โอ้ มันเพิบพี่น้องแต่หลังหลังคาก็เพิบเนาะบางท่านก็เพิบ
ได้
มันมันหัว อืม
อ้าว
อันนี้เฮือนเฮือนเซาหลี
อืม
แม่เฮามีก็นอนนี้
กับอีแทบกับอีมี่นอนนี้
เอ่ออันนั้นเด้
แม่อีนิด
อันนั้นเด้
นั่นอีคุณคุณอีคุณอืม
อีคูณ แน่เฮือนเฮือนเบาคูณอันนั้นนะแม่นบ่
นั่นอีคุณอันนั้นกับเจน กับเจนก็นอนนี่
อยู่อยู่พุ่นโอ
อืมอีคุณ
พอเท้าจันนอนพุ่น
อืมนอนคุณ
มาช่วงนอนนี้
นอน
ฝนตกเราจะพาเขาเนาะพี่น้องเปียกหมดเลยนี่นี่ ตกมื้อวานนี้เด้เนี่ยเนาะแม่นบ่
อืมตกวันวันนี้
เมื่อวานนี้
ไม่เกิดก็ได้ไปนอนก็นอนนำเลยติ๊กติ๊ก
อืม ฝนหัวฝนผ่าเปียกหมดเลยนี่นี่ ทางนี้ก็เปียกอ่าดู ฮะยงไอ้ยง นี่ นอนน่ะแม่นบ่
ยง
ยงนอนหลับยังบ่ทันตื่นยงเอ้ย <laughs> บรรยากาศการผลิตยาของเผ่าตองเหลืองเนาะจนได้จ้างคนมาช่วยพี่น้องเอ้ยจ้างให้บ้านคนทองมาช่วยนี่บักได้หลายคนเลยนี่โอ้เต็มตุ๊บเลยอันนี้ก็แม่นรอท้า มารอท้าซื้อยาจำนวนหลายพี่น้องเอ้ยมาทั่วทุกสารทิศเนาะมื้อนี้ก็มาจากอ่าภาคแก้วบอมเราอ่าสองแม่ลูกมารอท้าซื้อยาหามาแต่นาหมออ่าอ่าปัวกระเพาะเนาะเจ็บกระเพาะแล้วมาซื้อยาปัวกระเพาะ อันนี้ก็กำลังบันอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้คึกคืนพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านเผ่าตองเหลืองจากต่างจากเมื่อก่อนที่อ่าบ่มีผลิตภัณฑ์บ่มีอ่าสินค้าขายแต่เดี๋ยวนี้ก็สามารถสร้างรายรับให้เผ่าตองเหลืองได้หลายแล้วเนาะเป็นต้นแม่นยาต่อหน้าก็สิเป็นอ่าประเภทสาลีเนาะปลาเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาบ่แม่เฮามี
ฮะ
มีปลาบ่
มีป้าโอ
มี
อืม
ได้เลี้ยงแล้วบ่
เลี้ยงแถว
ได้เลี้ยงแล้ว
อืม
แม่เฮามีแม่เฮามิดบ่ได้ปล่อยติบ่ได้มาปล่อยบ่
อืมบ่ได้มาปล่อย
มีแต่แม่เฮามีเนาะ
อืมไปเอานี้
อืมพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้ก็แม่นมารอท่าอ่าอยู่ตามกองล่างก็มารอท่ายาหลายคนพี่น้องเอ้ยอาซั่นวันนี้บ่เชื่อก็สิขอปิดคลิปก่อนเนาะ